เอาละจ้าก็สวัสดีกับผมนะจ๊ะมาอยู่กับผมใครดูคือเด็กคือดูเคเดครับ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 นะฮะ วันนี้ก็เลยมาอยู่ในเกม Fruit Tower Defense นะ ผมก็จะมารีวิวอาลองนะครับผมที่เพิ่งได้มาใหม่ นี่อาลอง มันไม่ใช่อามันอาล อะไรวะนะ ชื่ออะไรวะนะ ช่างมัน เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ไป แล้วก็จะมาลองดูนะครับว่าอารองเนี่ยมันจะเป็น ไง มันจะเฟี้ยเปล่าหรือมันจะยังไง skip wave เลย เอาแบบนี้แหละ เอาแค่นี้ก่อนนะ เฮ้ยไม่เอาดิเอาอย่างนี้เดี๋ยว auto skip ด้วย ไป มาแล้วก็มาเริ่มวางอาลองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวดูซิอาลองตียังไง ปึ๊กอุ้ย อาลองฟันนี้เลยนะ ปั๊บอาลองฟันนะครับผม ดูอาลองฟัน ตัวเป็นเหล็กนะไงมันเลื่อมจังอะ ไม่ตัวมันเลื่อมจังอะ อาลองก็วางได้10ตัวนะฮะ โคตรเจ๋ง ไป คูณ2ไปช้าช้าคูณ2ไป ไปแล้ววางตัวที่3ไปแล้ววางไปแล้วใช่ไหม ตัวที่4ตัวที่4เพิ่งวางตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7 8 9ไปตีช่วยกันตี ช่วยกันตีดีมาก โอ้โห ลองตีโคตรรัวครับ โอ้ยจะวางเว้ยเฮ้ย โอ้ยวางสิ โอ้โหโหแหลกเน็ตผมน่าจะโอ้โหเน็ตเฮงกระซวยมากเอ้ย แล้วเป็นไรกันนะ ไม่ปล่อยให้มันหลุดอย่างนั้นนะ โอ้โหพี่ก็ปล่อยหลุดซะ พี่ก็ปล่อยหลุดซะเกิน ก็อัพตันนะผม damage อยู่ที่80นะ cooldown การโจมตีอยู่ที่ 0.3 วิ range 16 อัพ damage ต่อวิต่อ1วินาทีเนี่ยอยู่ที่267ก็ถือว่าเยอะไหม ก็ถ้าเทียบกับลูฟี่ก็น่าจะเยอะกว่า มันก็ต้องเยอะกว่าลูฟี่อยู่แล้วใช่ไหมผมว่า ใช่เยอะกว่าลูฟี่หน่อย หน่อยหน่อยจริงๆแล้วก็กว้างกว่าด้วยนะ โคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็คูณ3ไปเลย ไปคูณ3ไป รีวิวแบบเน็ตอย่างเงี้ยแหละ ไปเงินหมดโอ้ตีตีตีรัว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  รัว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  รัวจัดประหลัดบอกรัวจัดประหลัดบอก พี่ก็รัวเกิน อัปเกรดเกรดเลย อัปเกรด อัปเกรดอัปเกรด ชึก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 เลย ไปไปอัปเกรดอัปเกรด ดูซิว่าผมจะผ่าน30 wave นี้ไปได้หรือเปล่า หลังจากที่มีอาลองแล้วนะฮะ ตอนแรกไม่มีอาลองตอนนี้มีอาลองแล้ว ไม่รู้ว่าลองแล้วจะชนะหรือเปล่า โอ้ตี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  วางสิพี่ พี่เป็นไรนะ พี่ก็วางสิครับ พี่ก็วางเลย วางไปเลย พี่ไม่ต้องกลัวผม พี่วางไปเลย วางไปเลยนะครับ แน่นๆจุกๆ จุกๆจุกๆไป จุกๆจุกๆจุกๆวางไม่ได้แล้วตันแล้ว ก็อัปเกรดต่อเลย เฮ้ยอาลองยังอัพไม่เสร็จเลยอัพอาลองให้ตันก่อนนะครับผม อัพอาลองให้ตันลูฟี่ให้ตัน ลูฟี่ ลูฟี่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 ตันแล้ว ลูฟี่ตันลูฟี่ตัน ลูฟี่ตัน จะพูด อะไรครับเนี่ย ไปไปไปลูฟี่ตัน โอเคแล้วก็มาดูกันดีกว่า แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะครับผม หลังจากที่มีอาลองมาช่วย ค่าวางอยู่อาลองอยู่ที่150นะครับผม อัปเกรดตันเลเวล4จะมี damage อยู่ที่80 cooldown โจมตี 0.3 วิ ระยะ 16 แล้วก็ DPS 267 ต่อ 1 วิ target เป็น first ได้โจมตีเป็นไหนเนี่ยโจมตีเดี่ยวป่ะเนี่ย Visual Effect ปิดไหม อันนั้นน่าจะโจมตีเดี่ยวนะผมว่า ใช่น่าจะโจมตีเดี่ยวมั้งนะ แต่มันเป็นวงเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปแล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็น AOE หรือว่าตีแบบธรรมดานะเสียงโคตรดังเลยเสียงฟัน ไคโด100ก็บอยืนคุมเจ้าตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้เหรอ เนื้อ เฮ้ยพวกแกทำงานได้ดีมาก จัดการพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือมาถึง ฐานเชียว จัดการไป โอ้โหรัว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  รัวรัว เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ อุ้ย ขอละ ขอละ มันปล่อยตัวมีฮอกอีกแล้วมีฮอกโคตรถึกเลยเท่าไหร่วะน่ะ มีฮอกเลือดเท่าไหร่วะ มีฮอกเลือดเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ เสียงเกมก็เบาแล้วนะ แต่ดังมากฟันดังมาก มีฮอกเลือด 13,000 ดูดิว่าผมจะรอดไหมโอ้โหสภาพไม่น่ารอด โอ้แล้วเน็ต โอ้โหวิ่งเข้าไปโอ้โหเข้าไปโอ้โหหมดเลยแต่อย่างน้อยก็ได้มา78นะครับ โอเคกลับล็อบบี้ เลิกฝันได้แล้วเฮ้ย แล้วกลับมากันแล้ว จะพูดทำไม ก็พูดไปนั่นแหละ ไม่มีอะไรจะพูดก็เลยพูดพูดเพื่อพูดเพื่อ อันนี้คืออะไรมารีน อะไรคือซิด อ๋อ เฮ้ย ถึงกระจามเลย อัลเดนอัลเดนอุด้ง อุด้งแล้วกันนะชื่อ alligator โอ้โหมันเปลี่ยนจากคอกระดาษอันนี้ก็จระเข้เหมือนกันนะฮะแต่เป็นสายอีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้อะไรโทจิโบระ มารีนนี่ไม่น่าสุ่มเลยว่ะแต่เรามี101เราก็สุ่มไปปุ๊บ ไม่น่าสุ่มอ่ะจริง <laughs> โอ้โหอะไรอ่ะได้ตัวอะไรอ่ะ ให้ตัวอะไรผมมาครับ ชายนี่นามิ อันนี้อะไรบิ๊กมัมเหรอ โอ้โหแพงจัด โอ้โหเว้ย นี่อะไรเฮ้ย ดูโบ99 Robux อันนี้อะไรอะ ชายนี่มามังกี้ เฮ้ยนั่นผมจัดเลยแล้วกันนะครับผมจัดดูโบเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมมาจัดให้คลิปต่อไปดีกว่า ส่วน คลิปนี้นะครับผมคลิปต่อไปผมจะมารีวิวเจ้ามารีนนะ ไม่รู้จะรีวิวทำไมแล้วกันแต่ก็นะ อาจจะทำให้ผมผ่านด่าน ต่อไปได้ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไป แล้วเราก็จะไปซื้อเจ้าซูโบเอ้ยชื่ออะไรนะ ชื่อดาโบกันในคลิปต่อไป